ตันเยาวชนไทยนะคะสามารถประเดิมในการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์เอเชียได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะเอาชนะเวียดนามไปขาดลอย 5-0 คู่ค่ะ แบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์เอเชียรายการ SCG แบดมินตันเอเชียจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพนะคะที่ศูนย์ฝึกแบดมินตันและวิทยาศาสตร์การกีฬาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ประเภททีมผสมรอบแรกค่ะทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามน้องซาฟกันตวัฒน์ลีลาเวชบุตรนะคะเก็บแต้มให้ไทยในประเภทชายเดี่ยวค่ะด้วยการชนะดังควางฮุยไป2เกมนะคะ 21-14 และ 21-8 คะแนนค่ะ ส่วนในประเภทชายคู่นะคะทีมไทยส่งกฤษตันติอนันต์กุลจับคู่กับเมฆณรงค์ฤทธิ์นะคะพบกับคู่ของเหวียนวันดุกกับลีวันทูค่ะเป็นคู่ของไทยที่ชนะไปแบบขาดลอยเช่นเดียวกันนะคะ2เกมรวด ส่วนในประเภทหญิงเดี่ยวนะคะน้องเมสุพนิดาเกตทองค่ะไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังนะคะใช้เวลาเพียงแค่39นาทีเอาชนะเหวียนทุยลินไป2เกมรวด 21-13 และ 21-17 คะแนนค่ะ ขณะที่ในประเภทหญิงคู่นะคะ กีฬาซูออสเตอร์เมเยอร์กับฤทัยชนกไร้สวนเอาชนะพัมทรีคานกับเหวียนทรีพุงไป2เกมรวดนะคะใช้เวลาเพียงแค่23นาทีเท่านั้นค่ะขณะที่ทุกคู่ผสมนะคะพัชรพลนิพรรำกับฤทัยชนกไร้สวนยังชนะลีดอยนำกับพัมทรีคานไป2เกมรวดค่ะทำให้ทีมผสมเยาวชนไทยเปิดฉากนัดแรกเอาชนะเวียดนามไป 5-0 คู่นะคะนัดที่2ทีมไทยก็ยังจะเอาชนะมองโกเลียไป 5-0 คู่เช่นเดียวกันนะคะส่วนนัดที่3และ4ไทยจะเจอกับเนปาลและญี่ปุ่นตามลำดับค่ะโดยไทยตั้งเป้าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นอย่างน้อยในรายการนี้ค่ะ